เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าโลกของเราสมัยก่อนที่แผ่นดินจะถูกแยกออกไป ประเทศไทยมันจะไปอยู่ตรงไหนกันนะ หน้าตาของประเทศต่างๆ มันจะเป็นยังไง และในอนาคตอีก สามร้อย ล้านปี มันจะเป็นยังไง งั้นวันนี้ เอส พี วาย มี แปด ความลับ ห้าร้อย ล้านปี โลกในอดีต ปัจจุบัน อนาคต จะเป็นยังไง ประเทศไทยจะไปอยู่ตรงไหน ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง โลกเมื่อ สามร้อย ล้านปีก่อน ดูเหมือนว่าการเดินทางในโลกเมื่อ สามร้อย ล้านปีก่อนจะทำได้อย่างง่ายดาย เพราะแผ่นดินทั้งหมดบนโลกถูกเชื่อมกัน โดยไม่มีมหาสมุทรขวางกั้น เราเรียกแผ่นดินทวีปมหึมานี้ว่า มหาทวีปแพนเจีย ซึ่งมหาทวีปนี้เกิดขึ้นเมื่อ สามร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน แล้วมันก็ค่อยๆแยกเป็นทวีปต่างๆที่เราเห็นณปัจจุบัน สอง มหาทวีป Pangaea มหาทวีปแพนเจีย คำว่าแพนหมายถึงทั้งหมด ส่วนคำว่าเจีย หมายถึงโลกในภาษากรีกโบราณ ซึ่งเชื่อกันว่าพื้นผิวโลกทั้งหมดทุกทวีปนั้น มันมารวมกันก่อนที่จะค่อยๆแยกตัวออกไปเมื่อราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อน สาม การเคลื่อนไหวของแผ่นทวีป โดยคำว่าทวีป Pangaea นั้นถูกตั้งขึ้นโดยอัลเฟรด เวเจเนอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมนีผู้ค้นพบทฤษฎีการเคลื่อนไหวของทวีปต่างๆ โดยระบุไว้ว่าในอดีตนั้นทวีปต่างๆที่เราเคยเห็นมันเชื่อมต่อกันทั้งหมดก่อนที่มันจะแตกกระจาย กลายมาเป็นเปลือกโลกที่เรารู้จักในปัจจุบัน ซึ่งเราก็เรียกเปลือกโลกเหล่านั้นว่าทวีปซึ่งกระบวนการเคลื่อนที่ต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างช้าๆ ต้องใช้เวลาเป็นร้อยล้านปี ซึ่งทฤษฎีของเขาก็ได้รับการสนับสนุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากซากฟอสซิล สัตว์โบราณชนิดเดียวกันที่ค้นพบได้ในแคนาดา และออสเตรเลีย รวมไปถึงแอนตาร์กติกาและอินเดีย ซึ่งอยู่คนละมุมโลก สี่ แผนที่ของประเทศต่างๆ แผนที่ของประเทศต่างๆ บนทวีป Pangaea นี้ถูกสร้างขึ้นโดย มัสซิมู พีทอนบน นักเขียนแผนที่มือสมัครเล่น เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าประเทศโลกต่างๆ มีหน้าตาอย่างไร หากทวีป Pangaea ไม่ได้ถูกแยกออกจากกัน เพื่อนๆสังเกตเห็นประเทศไทยหรือเปล่าล่ะ อยู่ตรงไหนกันนะ เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างสิ้นเชิง ห้า เมื่อเขตแดนนั้นไม่มีอยู่จริง จากแผนที่สหรัฐอเมริกาหันหน้าเข้าสู่กลุ่มประเทศอาหรับในขณะที่ตอนใต้ติดกับคิวบาและโคลัมเบีย แม้ว่าแผ่นดินยุโรปจะมีหน้าตาไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ก็ใกล้ชิดทวีปแอฟริกาเป็นอย่างมาก จนแทบปั่นจักรยานไปได้เลย เช่นเดียวกันกับชาวแอฟริกาที่พวกเขาสามารถนั่งรถบัสเข้าอเมริกาได้อย่างง่ายดาย เกาหลีใต้อยู่จุดเหนือสุด ส่วนอินเดียกับแอนตาร์กติกาก็มีสภาพแวดล้อมเหมือนกัน ซึ่งผลงานนี้จะสะท้อนความจริงให้เรารู้ว่าเขตแดนนั้นในสมัยก่อนมันไม่เคยมีอยู่จริง หก ทวีปที่เก่าแก่กว่านั้น ความรู้ทางธรณีวิทยาที่มีมาก่อนหน้านี้ระบุว่ามหาทวีปที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดก่อนแผ่นดินจะถูกแยกออกไป ก็จะประกอบไปด้วยมหาทวีปแพนเจีย ซึ่งมีอายุระหว่าง สามร้อยถึงสองร้อย ล้านปีก่อน ส่วนมหาทวีปที่เก่าแก่กว่านั้นนั่นก็คือ Rodinia ซึ่งมีอายุระหว่าง เจ็ดร้อย ล้านปีก่อน และมหาทวีปที่เก่าแก่กว่านั้นอีกนั่นก็คือ มหาทวีปนูนา ซึ่งก่อตัวเมื่อ หนึ่งพันหกร้อย ล้านปีก่อน เจ็ด อนาคตของพื้นที่โลก เราได้เห็นอดีตของโลกกันไปแล้ว ถามว่าอนาคตของโลกจะเป็นอย่างไร ทุกวันนี้แผ่นเปลือกโลกของเรากำลังเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ซึ่งทวีปแอฟริกาและยุโรปกำลังจะเคลื่อนที่เข้าหากันเรื่อยๆ ส่วนออสเตรเลียก็เคลื่อนที่เช่นเดียวกัน ในอีกร้อยล้านปี มันจะมาชนเข้ากับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วรวมกันเป็นเนื้อเดียวซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คาดการณ์กันว่าในอีก สองร้อยห้าสิบ ล้านปี แผนที่โลกของเราจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อนๆรอดูได้เลยในอีก สองร้อยห้าสิบ ล้านปี จะให้ตายกันกี่ชาติก็ต้องกลับมาเกิดเพื่อรอดูนะ แปด โลกเปลี่ยนโฉมหน้าไปเรื่อยๆ เมื่อ สองร้อย ล้านปีที่แล้ว ไดโนเสาร์ยุคแรก เดินท่อง Pangaea มหาทวีปแห่งหลังสุด ซึ่งก่อตัวขึ้นจากการชนของทวีปเก่าๆ เมื่อ หนึ่งร้อย ล้านปีที่แล้ว ทวีป Pangaea ถูกแบ่งออกไป เป็นทวีปต่างๆ ในปัจจุบันภูมิทัศน์ทุกวันนี้ก็เหมือนอย่างที่เราเห็นว่าทวีปต่างๆถูกแบ่งแยกออกไปไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ทวีปแอฟริกา ทวีปยุโรป ทวีปออสเตรเลีย ทวีปเอเชีย และแอนตาร์กติกา ในอีก หนึ่งร้อย ล้านปีข้างหน้า คาดการณ์ว่าแผ่นเปลือกโลกทางตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือ จะทำให้มหาสมุทรแอตแลนติกหดตัว และทวีปต่างๆก็เคลื่อนที่มาบรรจบกัน และในอีก สองร้อย ล้านปีในอนาคต มีเพียงร่องรอยของมหาสมุทรแอตแลนติกที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แผนที่โลกต่างๆก็จะวนกลับมาชนกัน เป็นมหาทวีปเหมือนเดิม เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้กันนะ และอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีก หรือชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์ให้ เอส พี วาย ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ